สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย จำหน้าครูได้ไหมคะ จำชื่อครูได้หรือเปล่า ค่ะ ครูสุนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ เพราะโควิด -19 แท้ๆเลยนะคะ ที่ทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังมีคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ ที่ครูจะทำให้ได้เรียนรู้กันที่บ้าน แล้วก็ยังมีอีกข้อดีหนึ่งนะคะของโควิด -19 คือทำให้เราได้อยู่บ้าน ใช้เวลากับครอบครัวของเราได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ แต่ว่าพูดคุยอะไรกันบ้างคะ คุณพ่อคุณแม่เคยถามไหมคะว่าโตขึ้นไปนักเรียนอยากเป็นอะไร อยากทำอาชีพอะไร นั่นสิ ใช่ นักเรียนอยากทำอาชีพอะไร เดี๋ยวครูมีเวลาให้นักเรียนคิดนะคะ แล้วก็คิดไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ
นั่นสิ จะเป็นอะไรดีล่ะ เป็นครู เป็นหมอ เป็นทหาร นักบินอวกาศ หรือนายกรัฐมนตรี
มีบางคนที่ตั้งคำถามอยู่ว่า หนูไม่ทำงานได้ไหมคะ หนูอยู่เฉยๆได้ไหมคะ โตขึ้นไปแล้วไม่ทำงานได้ไหมคะ หรือบางคนยังคิดอยู่ว่า ทำไมผมต้องทำงานด้วยอะ แล้วผมจะเป็นอาชีพอะไรดีอะ หรือ บางคนยังไม่รู้เลยค่ะว่าอาชีพคืออะไร เดี๋ยวครูจะพาไปรู้จักนะคะว่าอาชีพคืออะไร อาชีพคืออะไรนั่นหรอคะ อาชีพก็คือการทำงานซึ่งมีค่าตอบแทน เอาง่ายๆนะคะ ก็คือการที่นักเรียนเนี่ยใช้ แรงงาน ใช้สมอง ใช้ความสามารถ ใช้ความรู้ของเราเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปแลกกับเงิน แล้วเราก็เอารายได้ตรงนั้นนะคะ มา ดำรงชีวิตของตนเอง แล้วก็คนในครอบครัวด้วย แต่ งานตรงนั้นนะคะ ต้องเป็นงานที่สุจริตนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
โดยอาชีพนะคะก็จะแบ่งตามลักษณะได้ 3 ประเภท คืออาชีพรับจ้าง อาชีพอิสระ อาชีพรับราชการ อย่างอาชีพแรกนะคะ อาชีพรับจ้างเนี่ยก็คืออาชีพที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นนายจ้าง โดยมีผู้รับจ้างจะทำงาน ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนประจำ เช่น อาชีพพนักงานบริษัท อาชีพรับเหมาก่อสร้าง อาชีพพนักงานโรงงาน และแอร์โฮสเตสหรือนักบินด้วยนะคะ 2. อาชีพอิสระ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการดำเนินงานด้วยตนเอง โดยไม่มีนายจ้าง มีรายได้ที่ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ซื้อสินค้าหรือผู้บริการ เช่น การขายอาหาร ขายของชำ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ซ่อมรถยนต์ จิตรกร นักดนตรี ตัดเย็บเสื้อผ้า ยูทูบเบอร์ หรือดาราด้วยนะคะ 3. อาชีพรับราชการ ข้าราชการคือบุคคลซึ่งรับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการปฏิบัติหน้าที่ และได้รับเงินเดือนจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆของประเทศไทย เอาง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นอาชีพที่รับใช้ประชาชน ได้เงินภาษีจากประชาชนเป็นเงินเดือนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังได้สวัสดิการนะคะ สวัสดิการนี้ก็คือ พ่อแม่หรือตนเองไม่สบายก็จะได้รักษาฟรี มีบุตรก็ได้เรียนฟรี อะไรต่างๆเนี้ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงเลยนะคะ เช่นอาชีพครูอาจารย์ หมอ พยาบาล ตำรวจ และทหาร เป็นต้น อาชีพจึงมีความสำคัญมากๆเลยนะคะในการดำรงชีวิต 1 คือการทำให้เรามีรายได้ เลี้ยงตนเอง เลี้ยงครอบครัว 2 คือการได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่เนี่ยมาทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม 3 ทำให้มีหลักฐานของชีวิตที่มั่นคง 4 การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 5 เกิดความภาคภูมิใจในตนเองที่เราเนี่ยมีความสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นที่พึ่งให้กับคนในครอบครัว และยังทำประโยชน์ให้กับสังคมอีกด้วยค่ะ
อาชีพทั้ง 3 ประเภทนี้ นักเรียนพอจะคิดออกบ้างหรือยังคะว่า สนใจอาชีพประเภทไหน แต่เอาไว้ก่อนละกันค่ะ ครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนความรู้ความเข้าใจในบทเรียนนี้ โดยการตอบคำถามลงไปในช่องว่างนะคะ และนักเรียนก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือถ้ามีอะไรที่นักเรียนสนใจก็สามารถเขียนลงไปได้เลย
ส่วนใบงานก็จะอยู่ในมือของนักเรียนแล้วนะคะ ในกิจกรรมที่ 1 ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลและตอบคำถามลงไปในช่องว่าง บอกมาเลยค่ะว่า อาชีพหมายความว่าอะไร อาชีพแบ่งออกเป็นกี่ประเภท และความหมายของอาชีพอิสระ อาชีพรับจ้าง อาชีพข้าราชการเนี่ยคืออะไร และยกตัวอย่างด้วยนะคะ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะส่วนใบงานที่2นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนความสำคัญของการมีอาชีพลงไป แล้วก็ตกแต่งได้ให้สวยงามเลยนะคะนักเรียน
คำชี้แจงที่ 2 ให้นักเรียนบอกความสำคัญของการมีอาชีพ นักเรียนเห็น mind mapping นี้ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปเลยค่ะว่า การมีอาชีพมันสำคัญอย่างไร ส่วนคำชี้แจงที่ 3 ให้นักเรียนหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษของอาชีพต่างๆที่ครูกำหนดให้ นักเรียนค้นหามาเลยนะคะว่า ภาษาอังกฤษในแต่ละคำ มันอ่านว่าอะไร เห็นไหม เราก็จะได้ศัพท์ภาษาอังกฤษเข้าไปในคลังสมองของเราเพิ่มเติมอีกด้วย เลิศ
อย่าลืมนะคะทำใบความรู้แล้วก็เอามาส่งครูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับคุณครูในคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะบอกว่าสนุกมากแน่ๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการ make sure ให้กับนักเรียนว่าสิ่งที่นักเรียนคิดว่านักเรียนอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร เหมาะกับนักเรียนหรือเปล่า เหมาะไม่เหมาะ เดี๋ยวยังไงต้องไปดูในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า